หลวงปู่ดูลบอกว่าจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย นะ ผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ ทำไมไม่เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้าสอนว่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ใช่ไหม ตัณหาคือตัวเป็นตัวสมุทัย นะนิโรธคือนิพพานนะ แล้วก็มรรคก็คืออริยมรรคมีองค์8ประการ หลวงปู่ดูลก็บอกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคนะ ทำไมไม่เหมือนกัน พระไตรปิฎกไม่ผิดแน่ หรือหลวงปู่ดูลสอนผิด เห็นไหมหลวงพ่อเทิดทูนพระไตรปิฎกนะ ไม่คิดว่าพระไตรปิฎกผิดนะ หรือหลวงปู่ดูลสอนผิดไม่ใช่นะ ครูบาอาจารย์ที่เราเห็นแล้วนะว่าสะอาดหมดจดขนาดเนี้ย ทรงภูมิทรงปัญญาขนาดเนี้ยไม่สอนผิดอ่ะ อะไรนะที่เราไม่เข้าใจเห็นไหม ความไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะ ไม่สงสัยในพระไตรปิฎก ไม่ลังเลกับครูบาอาจารย์ เรา บกพร่องตรงไหนเราถึงไม่เห็นธรรมตามท่าน นะ ค่อยภาวนามานานนะจนวันหนึ่งถึงจะเข้าใจ ที่หลวงปู่ดูลพูดจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคนะท่านพูดแบบอ้อมไว้ไม่งั้นคนมันจะมาว่าท่านแค่นั้นยังมีคนจะมาโจทย์อาบัติท่านเลยนะ ถ้าพูดเต็มภูมิก็คือ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นอรหัตตมรรค จิตเป็นตัวทุกข์ไหม อยู่ในขันธ์ห้าไหมอยู่ แต่ท่าน ย่อยลงมานะถึงจุดสุดท้ายแล้วคำสอนของท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ได้ขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกขันธ์ห้าเป็นอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อุปาทานขันธ์ทั้งห้ามันก็มีจิตอยู่ด้วย นะ นี้ตรงนี้ท่านสอนมานะว่า จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค มรรคของพระเจ้ามีองค์8ไหมนี่มีอันเดียวจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง พอภาวนาแล้วก็เลยเข้าใจโอ้ย ไอ้ที่ทุกข์ ก็จิตนั่นแหละคือตัวทุกข์ แต่มันเป็น คำสอนขั้นสุดท้ายนะ ไม่ใช่คำสอนในขั้นต้น นะท่านทิ้งร่องรอยไว้ให้เราเดินตาม จิตส่งออกนอกเป็นสมุทัยจิตส่งออกนอกคืออะไร จิตมีตัณหามีความทะยานอันนี้ตรงพระไตรปิฎกนะจิตมีสมุทัย ส่งออกนอกไปแล้วมีผลเป็นอะไรมีผลเป็นทุกข์แน่นอน แต่ตรงที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคนะเอ๊ะทำไมไม่มีองค์แปด ก็ถ้าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งนะมรรคมีองค์แปดมีครบแล้วนะ ตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์นะ การที่เราเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง เราก็รู้ ว่าจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นะ จิตไม่ใช่ของดีของวิเศษจิตคือตัวทุกข์ นะ ถ้าเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้ง เราก็หมดความยึดถือจิต พอหมดความยึดถือจิตนะจิตเป็นสิ่งสุดท้ายนะที่เราจะยึดถือ มันละเอียดที่สุด ยึดถือกายเนี่ยปล่อยก่อนพอยึดถือจิตเนี่ยอันสุดท้ายเลย จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่านี่มันคือตัวทุกข์มันทิ้งขันธ์ตัวสุดท้ายที่ละยากที่สุดคือจิตผู้รู้นะ เพราะจิตผู้รู้มันเป็นของดีของวิเศษ เนี่ยพอภาวนาไปถึงเข้าใจโอ้ หลวงปู่สอนไว้ตรงเป๊ะเลยแล้วก็ตรงพระไตรปิฎกด้วย ไอ้ที่ไม่เข้าใจคือเราต่างหาก เพราะเรามันโง่เรายังภาวนาไม่ถึงนะ ถ้าภาวนาไปเรื่อยๆเราก็เข้าใจแล้ว ถ้าจิตเห็นจิตนะอย่างแจ่มแจ้ง เราจะพูดชั่วไหมจะมีมิจฉาวาจาไหม เราจะทำชั่ว มีมิจฉากัมมันตาไหม เราจะหากินชั่วชั่วมีมิจฉาอาชีวะไหมถ้าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งไม่มีหรอก ถ้าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งนั้นเป็นสัมมาวายามะอยู่ในตัวเป็นสัมมาสติเป็นสัมมาสมาธิอยู่ในตัวแล้วนะ เพราะงั้นจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งที่ท่านบอกเป็นมรรคนะ มีองค์มรรคทั้ง8ครบเลย นะ แล้วก็ทำหน้าที่ของมรรค ทำหน้าที่สังหาร สังโยชน์เบื้องสูง5ตัว นะ จิตก็หลุดพ้น จิตก็หลุดพ้นถาวรแล้วคราวนี้ไม่ใช่หลุดชั่วคราวหลุดแล้วหยิบหลุดแล้วหยิบนะ เนี่ยเรียนเอาไว้นะฟังเอาไว้ ที่บอกให้ฟังเอาไว้บอกให้ ทรงจำไว้บอกให้บันทึกไว้นะ เพราะต่อไปมันไม่มีใครเขาสอนหรอกนะ ไม่มีใครเขาบอกกันหรอก ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ท่านก็จะสอนให้พุทโธให้ทำสมาธิให้อะไรให้รักษาศีลให้ทำทาน ท่านบอกฆราวาสทำได้แค่นั้นอ่ะ ให้มันทำทานให้ถือศีลแค่นี้มันจะทำไม่ค่อยจะได้เลย ที่จริงแล้วฆราวาส ที่อินทรีย์แก่กล้ายังมีอยู่ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมอย่างนี้นะก็จะเสียโอกาส